ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ชีวิตนี้เปรียบได้กับฟองน้ำกลางห้วงมหาสมุทร เปรียบได้กับหยาดน้ำค้างบนปลายหญ้า เปรียบได้กับแสงฟ้าแลบในคืนฝนหลงฤดู งามก็เพียงชั่วครู่ แล้วก็จางหายไป สังขารนี้มีเงื่อนไขสำคัญเพียงอย่างเดียว ที่แน่นอน คือความไม่แน่นอน ขณะที่เราหายใจเข้า ไม่มีสิ่งใดรับประกันว่าเราจะได้หายใจออก ขณะที่เรากำลังมีความสุข ไม่มีสิ่งใดรับประกันว่าเราจะไม่สูญเสียสิ่งนั้นในวินาทีถัดไป ชีวิตกับความตายมิใช่สองสิ่งที่แยกจากกัน ชีวิตมิได้อยู่ไกลจากความตายแม้สักก้าว หากแต่ความตายแฝงอยู่ในทุกลมหายใจ ชีวิตคือสะพานชั่วคราวที่ทอดผ่านหุบเหวแห่งความไม่เที่ยง ใครไม่รู้เท่าทัน ก็เดินไปด้วยความเพลิดเพลิน ใครมีสติย่อมเดินไปด้วยความระมัดระวัง ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย ตถาคตกล่าวว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา และแม้แต่ตถาคตเองก็ยังต้องเสด็จดับขันธปรินิพพาน ไม่มีผู้ใดพ้นเงื่อนไขแห่งความตายได้ การรู้เงื่อนไขแห่งความตาย คือเครื่องชี้ค่าของชีวิต เมื่อรู้ว่าชีวิตมีเงื่อนไขเดียวคือความดับไป เราจึงพึงเร่งกระทำกุศล อย่าผัดวัน อย่ารอเวลา อย่าคิดว่าพรุ่งนี้ค่อยทำ เพราะพรุ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีใครได้รับการประกัน ดูก่อนสหายผู้ฟังธรรม ผู้ใดรู้เท่าทันความตาย มิใช่เพื่อเศร้าโศก หากแต่เพื่อน้อมใจให้ไม่ประมาท เร่งละความชั่ว ทำความดี และชำระจิตให้ผ่องใส เปรียบเงื่อนไขแห่งความตายกับชีวิตก็เหมือน เปลวเทียนท่ามกลางลม แสงจันทร์ที่ใกล้รุ่ง หรือเสียงระฆังที่ดังแล้วดับ ไม่มีสิ่งใดยั่งยืน เพราะฉะนั้นเธอทั้งหลาย จงมีสติและอย่าประมาทเถิด ความตายไม่เคยถามว่า พร้อมหรือยัง แต่มักจะมาเมื่อใจยังลุ่มหลง ผู้ใดเห็นความตายอยู่ทุกขณะ ผู้นั้นย่อมเห็นธรรมแท้ และผู้ใดเห็นธรรมแท้ ย่อมเห็นทางหลุดพ้น โดยไม่ต้องรอวาระสุดท้าย